โอ้ย
อ๋อไม่ได้เซ
เลย
ความหมู่บ้าน
หิวก่อนหิวก่อน
ช่วยด้วย
เออ
หิวก่อนโอ้ย อุ้ยอุ้ยมาเลยเหรออุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจะได้เห็นคนลอยแล้ว
เรียบร้อย
ลอยจริงมีคนเก็บผมหรือเปล่ามีคนเก็บผมหรือเปล่า
เอาเซฟเซฟช่วยเพื่อนก่อน
เนี่ยก็มาเหยียบมาเอาเนี่ยโล่ดิ
โอ้โหโคตรบังเลย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหลุม
เอื้อ เอื้อ
เพื่อนโดนลุม
เอื้อวิ่งเลย
เอาไปหมดเลย
โดนลุมใหญ่เลย
เรียบร้อยงงแบบ โอ้ ช่วยด้วย
ยืนมอง
ยืนมองเลย
มีใครเก็บผมหรือเปล่าใครเก็บผมหรือเปล่า สนใจซื้อน้ำยาล้างจานไหมฮะตรงนี้เราขายอยู่ที่20 บาท
น้ำยาล้างจาน
20 บาท ขายเอาไว้เขาไว้ทำอะไรครับ
เอาไป เฮ้ย อ๋อที่ชุบรอชุบครับใครตาย
เฮ้ย
ใครตายครับรอชุบเลย
ก็
ใครตายรอชุบเลยใครตาย
ไอ้ยิงช่วยเลย เอ๊ะที่ชุบอีกแล้วอ่ะทำไมจะชุบเยอะจังวะ
หมายความว่าอะไร แช่งปะแช่งปะมันเหมือนแช่งเลยอะ
มีอะไร
อ๋อจุดงานวันปีใหม่อะจุดพลุ
ไม่
เลยจุดเลย
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยจุดเลย
ยืน
เออ
เลยจุดเลยจุดเลย
นิ่งๆมอง เอ้ย
จุดเลยอ๋อ
มันมาแล้ว
เอ้ยลอยได้ด้วย
แมชชีนอะไรอะ อะไรอะ
โอ้โอ้
เหี้ยอะไรวะเหี้ยแบบกูติดเลยอุ้ยจะตายจะ
เฮ้ยตาย
เอื้อ
ตายอุ้ยจะตายอย่าเพิ่งตายทุกคนอย่าเพิ่งตายอย่าไม่อยากเล่นใหม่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 
ตาย นะ
เร็วยิงมันเร็วยิงมันเร็ว
เดี๋ยว
เฮ้ยมันปีนอะไรวะมันปีนอะไรอะ
โอ้
โอ้มันตบใหญ่เลยมันตบใหญ่เลย
โอ้จะตาย
โอ้ยเอ้ย
โอ้ไม่ได้
โอ้ย
เลย
เสีย ความหมู่บ้าน
หิวก่อนหิวก่อน
ช่วยด้วย
หิวก่อนโอ้ย
เออ
ไม่กล้าเดินนำแล้วอ่ะ
นำไปเลยนำไปเลย
ไม่กล้าเหมือนตาแรกแล้วเหรอ
ไม่กล้าละไม่รู้จะเจออะไรมั่ง เนี่ยขนาดกูยังไม่ดำไอ้เนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ได้นำเลย
นี่ฮะเรามาขายอันนี้ครับน้ำยาล้างจาน
ถ้าเขาสแกนอะไรไงวะเนี่ย
เฮ้ยสแกนได้เหรอเออสแกนได้ด้วยว่ะไวรัสอะไรเนี่ย
มีให้สแกน
เดี๋ยวนะ
บึ้ม
อ๋อโอ้
เฮ้ยใจเย็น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 ไม่รู้ผมกดเว็บไปแล้วผมจะตึ้งออกไปนะ ไม่กล้าวะ
ตึ้งโดนแฮกโทรศัพท์
ไม่กล้าวะไม่กล้า
ยิงรถเลยเพื่อความสนุก
จุดจุด นี
เอื้อ
โอ่้
เพื่อความสนุกไงเพื่อความสนุก
จริงๆด้วยนะ
เพื่อความสนุก
โอ้ตายตาย
ไปหาหลบสักมุมดีกว่า
เดินมาได้กัน
เริ่มเลยเริ่มเลย
ลาก่อนเพื่อนจะไปหลบที่อื่น
ชิโม่
เฮ้ยมันหันหน้าไม่ได้เยอะอะ
เออแต่ให้อยู่อ๋อพูดไปแล้ว
จ๊อก จ๊อกจ๊อกจ๊อก
ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่
โอ้มีแค่นี้เองเหรอ
อีซี่
<laughs> อินหน่อย
easy
Easy แล้วทำไมเมื่อกี้มันตายอ่ะ <laughs> กำลังโดนไฟเผาตาย
เอาไปแล้ว
โก้ช่วยพี่ออฟเดี๋ยวผมกันให้เดี๋ยวผม
ชุบได้ปะวะ
ตาใหญ่เลยเ
กันให้
ได้อยู่
อ้ยบอทมัน teleport มาหาเราช่วยแล้ว
โคตรโหด
โอ้ย
ยังโหด
เหี้ยเกิน
จุดพลุเรียกมันทั้งกอง บอกไม่เห็น บอกไปปั่นไฟดีกว่า
ตาหรือถั่ว
<laughs> เอื้อ
ปั่นไฟเลยเอ้ย ใครเอ้าใครตายอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยเฮ้ยเขาจะตาย
เอื้อ
เฮ้ยพี่กูอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เขาจะตาย
พี่กูอย่าพึ่งพี่กูอย่าพึ่งพี่กูอย่าพึ่ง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 พี่กูอย่าพึ่งไอ้
อ๋อ
เจ้า hunter อยู่ตรงเนี้ย
ฮันเตอร์เขาโดน ตายตายเขาตาย
แม่งเยอะเกิน
มีชุบอยู่ในมีชุบคนอื่นก่อนมีชุบ
เฮ้ยรออยู่
เฮ้ยเราได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะโดนซอมบี้ธรรมดาตบตาย
ไม่โอ๊ยไปแล้วไปแล้วแม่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 อย่าไอ้ตำรวจพ่อมึง
เออ มีทหาร
สวัสดแล้วมึงอะฮะหนูสวัสดแล้ว ซ้ำศพแม่ง
อืม อืม
เหี้ยพอไม่ถ่ายวะ เฮ้ย acting เมื่อกี้ acting ล้มได้ปะ
มีการหยิบตัวสาวแล้ว
เป่ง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 ปิ้ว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  ไม่โดน
อืม
ไม่เจ็บไม่เฮ้ยทำไมชุบไม่ได้ทำไมชุบไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ววะ
ทำไมชุบไม่ได้วะ
ไปช่วยคนอื่นไปช่วยคนอื่น
เฮ้ย
มาแล้วผีพิเศษผีพิเศษที่เกิดตลอดทั้งวัน
มาแล้ว ฮันเตอร์มาแล้ว
เฮ้ย hunter hunter hunter
อืมเรียบร้อยรอดว่ะ
ตายเถอะมึง
เฮ้ย
ตาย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  เฮ้ยเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ตายแบบแลกดอมากเลย
คนดูนี่สนุกจริง
ชุบสักคน
ผมชุบคุณเอ้ยได้แล้วได้ชุบคุณได้
ๆเออ
คุณออฟคุณมาคุณตื่นมาคุณตื่นมา
เออ
เออใครวิ่งมาวะน่ะ
จบจะ ลุ้นระทึกมากเลยครับเมื่อกี้
รู้เลยเธอกับผีประมาณ 2-3 ตัวที่เหลือเนี่ย
ตรงนั้นคิดว่าเออเล่มใหม่แล้วแน่นอนนะอย่างเงี้ย
ทำใจแล้วเหรอ
รอเฉยได้ไงวะเฮ้ย Call of Duty วะเนี่ย
Boomer เหรอเออ
โอ้โอ้น่าจะสั่น
มาแล้วอ่ะ
ผีวิ่งมา
โอ้ย
มาแล้ว
ใหญ่เลย
โอ้ย อะไรอะอะไร
มันมาหาเรื่องแล้ว
มาแล้วอ่ะเฟลรอดเปล่า
มีใครเก็บผมเปล่า
มันบอกมีเรื่องเหรอ
มีใครเก็บผมเปล่า เอายังไม่ save อยู่กันเนี่ยเล่นนานแต่ว่าเกมแบบเนี้ยกลัวตายแหละไม่ใช่อะไร
ตายก็เล่นใหม่
ออกเกมไปทำอย่างอื่นเดี๋ยว
เราต้องไปทางที่มิดอยู่
จะไม่เหลือ
อ้าวเอาเลย
เอาคุณอ้อมมาเลยอ่ะ
บวกเลยบวกเลยบวกเลย
เออ
ได้อยู่
ตาย
บวกเลยบวกเลยเออ
เออ โอเค
บวกเลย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 
เอ้ยบวกผีเดียวไม่ใช่บวกคน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันขึ้นมาได้เหรอเดี๋ยวนะ
เออแล้วคนข้างบน
อุ้ยโอ้โหขึ้นไปได้จริงด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่ใครจะ
โดนระเบิด ใครอะไรโดนชูแดดคา ใครอยากมีเรื่อง
ว่าไงนะ ว่ายังไง
ใคร
อย่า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 
อยากมีเรื่อง
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้วอุ้ย
เออมาแล้วว่ะ
ทำไมคนแบบเนี้ยทำไมคนแบบเนี้ยคอมไบเอาไม่ใช่สกาแล้วครับ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เร็วไปตีมันเลย
อุ้ยเอา
เออโดน
ยิงมันเร็วยิงมันเร็วยิงมันเร็ว
สู้ครับทุกคน เว้ย <laughs> ไม่ใช่แทงแล้วอันเนี้ยวิวิวิล้มเลยอ่ะ
เออ อ๋อ เออ
เอาโทษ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 
เอาลงต่อเลย
อ๋อฮิวดู
โอ้จะตายแล้วครั้งเดียวผมก็ตายแล้วไม่น่าจะรอดแล้วตอนนี้ คือเดินหน่อยน่าจะตายแล้ว
นะ
มันสิ
อุ้ยเอา
แกงกระทะ
เฮ้ย เขายิงเพื่อนตลอดเลย
เฮ้ย เออก็เป็นไรก็ทำไมเป็นคนแบบนี้
อ่า
อ้าว โก้ยิงพี่
ไม่
ออฟอ่ะ
เกี่ยวดิเขาไม่อ่า
เฮ้ยที่ช่วยอีกแล้ว
เอาแล้วว่ะเออ
เฮ้ยนี่นะทำไมเหตุการณ์นี้คุ้นๆวะ
เออ
ทำไมเหตุการณ์นี้คุ้นๆวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าจุกอย่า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 
เร็วใช้กระทะตีมันเร็ว
ไปดึงไปก่อนไปก่อนไปดึง
เออไหนเดี๋ยวเขาจะตาย ทำไมอ่ะ
ไม่ไปไปก็ตายวะ
ทำไม
ผมจะชุบคุณไงเอ
อ๋อ
อผมคิดดีนะ
อันนี้คือหวังดีนะ
หวังดีหวังดี
หวังดี
จริง หวังดีไม่เดี๋ยวคนตายนะผมช่วยผมชุบเลยจริงจริง
อ๋อ เหรอ อ่า
ไป
เนี่ย
ตรงนี้ข้างหน้าฮะมี เฮ้ยกูรอดอยู่เหรอ
เออ
รอดได้ไงวะ
เออ
ไปฮะ
เออมองถึงแล้วก็ไม่มีใครชุบ
หยอกหยอกหยอก
เออทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
เออ
ตื่นมาตื่นมาเอ้ย
เออ
เฮ้ยตื่นมา เฮ้ยไม่ตื่นนะ
โอ้ ดึงขึ้นดึงลงอยู่เนี่ยเมื่อไหร่จะได้เจอพระเจ้าเนี่ย
ชักกระตุก
เป็นหมันแล้วตอนนี้ ตื่นตื่นตื่น
อ๋อ
มานอนอะไรตอนนี้โอ้ยโก้ย
โอ้อ๋อ
โยนระเบิด
เออหยุดอ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อตายตาย
อ่า อ่า
เออ
ไม่นะ
เฮ้ยมันลามง่ายแต่ว่า
หลุยส์ตายไปตั้งนานตอนไหน
เฮ้ย ready to fight เฮ้ย
กระเป๋า
ไม่พร้อมเลยอ่ะอุ้ย
ยายแล้ว
โอ้โหไม่พร้อม
ไปต่อ
ไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อม
หน้าเข้ายัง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 
หน้าเท่าละ แต่งหน้าไม่เท่ากัน ทุกคนครับ ผมทำ
จะตายแล้วเหรอ
เออ
เอออ่ะ
เอ้ยอ๋อ เลื่อนเลยเลื่อนเลยหนึ่งอ่ะตอนนี้
แล้ว
โอ้ยเอา
เข้าไปต่อเลยนะ เหรอไอ้ยาว
ยิงโดนด้วย
ไปชุบก่อน
คนล้มก็ช่วยได้
ขับรถขับรถขับรถ
ขับรถเร็ว
โอ้ ย
เออ
ถอยถอยถอย
ใครมาถุยอะไรใส่
อุ้ยอุ้ย
มันกด โอ้
เฮ้ยฉาบแม่งเลย
เอ้ยกล่องมันหายไปแล้ว แล้วอะไรคือขึ้นได้
แล้วเซฟจะไปต่ออีก
เดินอยู่เดินอยู่ผมเดินอยู่
แล้วก็ถูกกดเลยนะ
โอ้
โดนกดไปละ
ตายตาย
ตาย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 ฮะเอ้ยโดนผมยังไม่ถึงคาดว่ะ
ใช้กระทะโล่กระทะทำให้เราชนะ
สวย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 คุณชุบคุณชุบคุณชุบไปโก้เลยตีซอมบี้แต่ไหมผมเจ็บวะ
เฮ้ยตีเป็นคนบ้า กันเลย
เออ
เอาเป็นไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหตุการณ์ของคุณ
ยังไงตีไอ้กระทะไอ้ตัวข้างหน้าตีมันเลย
ปุ๊บออกเหี้ย แหมเอา
กล่องกระสุน
สวย
โอ้
ผมโปรเทคคุณอยู่พี่โก้ไม่ได้ฆ่าคุณเออ
อ่า แย่
คุณอย่าขวางอย่าขวาง อย่าขวางโลกเออ
เฮ้ย ร้องไห้แล้ว
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เนี่ยมียาอยู่ในนี้ด้วย
ทำไม อ้า เซฟ อ้า
ร้องอะไร เร็วอยู่นิ่งเร็ว
อยู่นิ่งดิโก้กูก็ไม่ได้กูไม่ได้
อยู่นิ่งเร็วเดี๋ยวพี่ให้
อะไรมือเลื่อนอะ